ผู้โชคดี <laughs> แม่หมอขอดูนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้มีชีวิตอยู่กับคุณ หรือได้ทำงานร่วมกับคุณ หรือได้เป็นคู่ชีวิตของคุณเนาะ เฮ้ยแม่หมออวยจังจริง คนเรานะมันก็ต้องมีบ้างนะที่คิดว่า เฮ้ย เราก็พอตัวนะ เพราะนั้นเรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้ใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในมุมของเพื่อนร่วมงานหรือว่าคู่ครองคนรักกับคุณเนาะมาปรากฏว่าไพ่ใบแรกนี่ไม่มีคือจบเลยนะ <laughs> มาดูก่อนมีจ้ะ Temperance นะคะอุ๊ยแม่หมอจะเล่าจะเมาท์ Temperance ให้ฟัง Temperance เนี่ยลึกๆแล้วอะมันคือ หมาป่าที่ทรงพลังมากๆนะแต่สวมการเป็นลูกแกะน้อยๆนัยยะแปลว่าอะไร คนที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณเป็นคนที่มีทั้งด้านพลังงานของความแสบ และความอ่อนโยนในตัวเอง เขาเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นในชีวิตที่สูงมาก ไม่ fix ไม่บล็อกทาง ไม่ปิดกั้น เรียนรู้ได้ตลอดเวลา สนุกชอบเดินทาง ชอบการผจญภัย ชอบการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทำชีวิตหรือว่าทำงานได้หลาย ๆ อย่าง แล้วเป็นคนที่ไปอยู่กับตรงไหนพลังงานตรงนั้นจะดีเว่อร์ๆหรือสามารถเขาอ่านคนออกว่าคนไหนดีไม่ดี แล้วเขามีมุมที่เขาจะต่อต้าน หรือมีมุมที่เขาจะเปิดรับได้แบบมีศิลปะในการใช้ชีวิต Temperance มีโอกาสเป็นคนไกลค่ะ ไม่ใช่ใกล้ตัว เป็นคนไกลหรือเป็นคนที่ไปๆมาๆหรือเป็นคนที่มีระยะห่าง หรือเป็นคนที่ต้องผ่านโซเชียลออนไลน์ network หรือผ่านการเดินทางที่จะมาเจอกัน พลังงาน Temperance เป็นคนที่มีศิลปะในหัวใจมากๆ อาจจะพูดได้เกิน 2 ภาษานะคะ แล้วเป็นคนที่คุณเห็นไพ่ Temperance ปะแต่งตัวแซ่บใช่ปะแต่ทำอาหารแล้วก็มีแบบเหมือนกับความสามารถพิเศษส่วนตัว คนที่เขาจะโชคดีที่จะได้คุณไปอยู่ใกล้ชิด คนคนนี้คุณก็โชคดีเหมือนกันเพราะมีพระจันทร์ขึ้น เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์ทั้งคำพูด มีเสน่ห์ทั้งการทำตัว มีเสน่ห์ทั้งอารมณ์ความรู้สึก เป็นคนมีอารมณ์ขัน เป็นคนไม่ toxic ไม่ดราม่าแล้วก็ไม่ได้เป็นคนเคร่งขรึม เป็นคนที่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ชอบความบันเทิงใจและชอบเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้ ไม่ยึดติดมากเกินไป มีแน่นอนค่ะ แล้วเวลา Temperance มาแม่หมอจะบอกว่าถ้าคุณเป็นน้ำร้อนเขาจะเป็นน้ำเย็น ถ้าคุณเป็นน้ำเย็นเขาจะเป็นน้ำร้อน เขาจะมีวิธีการที่อยู่กับคุณแล้วมัน mix and match ชีวิตมันดู ไม่เรียบง่ายขนาดนั้นนะ ชีวิตมันก็ดูเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่มันไม่ใช่เชิงเปลี่ยนแปลงว่าจะเอาแน่เอานอนไม่ได้ มันไม่เชิง แต่มันเหมือนกับเป็นชีวิตที่ดูมีชีวิตชีวา โอ้โฮ จริงค่ะ Two of Wands เป็นคนไกลแน่นอน คนคนนี้เป็นนักวางแผนตัวยง เป็นคนมีวิสัยทัศน์ เป็นคนที่ทำงานหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันได้ คุณกับเขาจะมีโอกาสเจอกันใน Social ออนไลน์ network และการเดินทางสูงมากนะคะ ต่อมา The Moon น่าจะเป็นคนที่เรียนรู้โลกภายในตัวเองดีอะ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น และเป็นแบบ absorb พลังงานคนอื่นได้ The Moon เนี่ย เวลาคุณเจอเขาอะ พลังงานคุณกับเขามันจะเหมือนกับลิงก์กัน นัยยะคือถ้ากายภาพภายนอกเขาเป็นอีกแบบหนึ่ง ข้างในเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาอยู่กับคุณแล้วเขาสนุกสนานเฮฮา ข้างในเขารู้สึกเห็นอกเห็นใจ ถ้าภายนอกเขารู้สึกจริงจังเข้มขรึง ข้างในเขาจะรู้สึกสนุกสนาน ถ้าภายนอกเขาเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไรอะ battle กับคุณอะ เหมือนแบบต่อต้านคุณ เหมือนดีเบตกับคุณ ท้าทายคุณ ข้างในเขาเป็นทีมเดียวกันกับคุณ ไม่ได้บอกว่าเขาย้อนแย้งนะ แต่ว่าหมอจะบอกว่า ลึกข้างในใจของเขาอะ คนคนนี้มีพลังงานของความเข้าใจมนุษย์และเห็นอกเห็นใจมากๆ แต่เขาอะเป็นคนที่เหมือนกับเห็นอกเห็นใจแล้ว ไม่ได้เป็นคนที่ยอมอ่อนข้อ มีศิลปะในการใช้ชีวิตก็คือใครทำปฏิกิริยากับเขาแบบไหน เขาก็จะตอบรับแบบนั้น คนที่จะโชคดีที่จะอยู่ในชีวิตคุณจะเป็นคนที่มีพลังงานจิตวิญญาณสูง เพราะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจตัวเองดี และมันทำให้เขาเป็นคนที่รับรู้อารมณ์ความรู้สึกของคนตรงหน้าได้ดี ให้หมอขอถามค่ะว่าคนคนนี้มาในมุมของการเป็นเพื่อนใช่หรือไม่ Ten of Pentacles ไม่เป็นเพื่อนนะ Ten of Pentacles เป็นคู่ เป็นคนที่จะมาสร้างครอบครัว เป็นคนที่จะเป็นกัลยาณมิตรด้วย มาสร้างธุรกิจการค้าด้วยนะคะ คู่แท้คุณ คนนี้เป็นคู่แท้คุณ มันไม่แปลกเลยว่าทำไมเขาถึงรู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนของขวัญให้เขา เพราะคุณก็เจอของขวัญเหมือนกัน เพราะ10เหรียญแปลว่ากว่าจะเจอกันคู่นี้ใช้เวลามาก ผ่านการทดสอบบุญบารมีเยอะมาก กว่าจะเป็นคนที่รักบ้านรักครอบครัว สร้างความเป็นปึกแผ่นในตัวเอง สร้างความมั่นคงในอาชีพการงาน สร้างความหนักแน่นในอารมณ์ความรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วทรงพลังขนาดนี้ คนที่จะอยู่ด้วยกันแล้วร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้มหาศาลขนาดนี้ น่าจะไม่ใช่คนที่หยิบหย่งแน่นอนนะคะ มีโอกาสเป็นคู่สูงมาก แม่หมอขอถามหน่อยค่ะว่าคุณเจอเขาหรือยัง เฮ้ย Princess of Cups บางคนจะจีบจีบอยู่ บางคนแอบชอบอยู่ บางคนรู้สึก flirt flirt อยู่ แต่ยังไม่ได้เจอกัน 100% นะคะ เพราะเด็กถือถ้วยเนี่ย ในใจของคุณมีความกระหยิ่มยิ้มย่อง แล้วรู้สึกเหมือนจะได้เจอ แล้วเหมือนคุณกับเขานะ แม่หมอพูดจะมันมีความเป็นเด็กเหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่สังเกตง่ายเวลาที่คุณรู้ว่าเขาเป็นใครนะ เขาจะเป็นคนที่เหมือนคุณใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แล้วเขาเป็นคนที่มีความสุขกับเรื่องเล็กๆ คือไม่บ้าของใหญ่ ไม่ต้องอลังการมาก ใส่ใจ เอาใจใส่ เพราะเขาเป็นคนรู้ว่าความสุขของเขาอยู่ตรงไหนนะคะ อาจจะเพิ่งเริ่มเจอนะคะ เพิ่งเริ่มเจอ Seven of Wands เป็นคนที่ขยันมากๆ เป็นคนที่ไม่เปิดรับและเปิดใจให้ใครง่ายๆ แต่ถ้าเขาเชื่อแล้วว่าเป็นคุณแม่หมอบอกเลยว่าเขาจะไม่หยุดพยายามในความสัมพันธ์ เขาจะเป็นคนที่ชอบ protect คุ้มครองดูแล และเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้ค่ะ ชัดเจน ตอนที่คุณเจอเขา คุณจะมีอาการหรือสัญญาณแบบไหน ตอนที่คุณเจอเขา คุณได้ King of Cups คุณจะแบบเหมือนว่า ฉันได้รับพรนั้นแล้วอะ ตอนที่คุณเจอคนคนนี้ คุณจะรู้สึกว่า คนนี้คือคนที่โดดเด่นที่สุด เพราะมีเสน่ห์ต่อคุณมากที่สุด แล้วมันทำให้คุณรักตัวเองมากๆ คืออัศวินถือถ้วยมันแปลว่าเหมือนคุณได้ของขวัญ เขาก็รู้สึกเหมือนได้ของขวัญเหมือนแบบ ขอพรไว้อะ เราได้รับพรอะ เซนส์ของคุณจะทำงาน จะรู้สึกว่าไปไหนก็มีแต่ความรักรายล้อม มีแต่คนรัก มีแต่คนเอ็นดู ยิ้มแย้มแจ่มใสตัวคุณอะรู้สึกมีความสุขทุกมิติเลย ออร่ามา ออร่าของคนมีความรักมาเลย ดูสิ แบบมันเหมือนกับความอ่อนโยน ความน่ารัก ความละมุนมันผุดขึ้นมาหมดในตัวคุณเลยนะคะ Empress โอ้โห จะบอกว่าไม่ธรรมดานะ Empress คุณจะกลายเป็นคนของเขา และเขาจะดูแลเอาอกเอาใจคุณถึงที่สุด เป็นเหมือนจักรพรรดินีของเขา ถ้าคุณเป็นพลังงานเพศชาย คนที่คุณจะได้เจอค่ะ คนที่เขารู้สึกว่าคุณเป็นของขวัญอะ เขาก็เป็นของขวัญเหมือนกัน เพราะเขาคือ rare item คือคนที่มีสวยทั้งภายนอกภายใน มีความสุข ดูแลกายใจตัวเองดี รัก เข้าใจผู้คนแบบ empathy 100% ถ้าคุณเป็นพลังงานเพศหญิง คุณจะถูกรัก คุณจะถูกรัก ถูกทนุถนอม เอาใจใส่ เชิดชู และดูแล แม่หมอขอถาม1ใบค่ะ ว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้เจอ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอเมื่อไหร่ ไพ่จะบอกไหม Strength พูดยากเลย เพราะ Strength นี่คือเคยเล่าให้ฟังเนาะว่าเป็นคู่แท้อะ คู่ที่มันจะต้องแบบเป็น rare item มาเจอกันอะ เขาจะเป็นคนสร้างกุศโลบาย ถ้าเขาเป็นพลังงานเพศชาย เขาจะเป็นคนกล้าสร้างกุศโลบายเข้ามาหาคุณ เพราะคุณมาตรฐานสูงมากนะคะ Strength ไพ่หมายเลข8 มันหนีกันไม่พ้นยังไงก็ต้องเจอกัน มันเป็น infinity อะ ยังไงก็ต้องมาบรรจบพบกันแน่นอน ไพ่ Strength เนี่ยพูดถึงเดือนสิงหา ได้ เดือนที่เป็นพลังงานธาตุไฟนะคะ เดือนธันวา เดือนเมษา เดือนสิงหาได้ หรือถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องเวลา ไพ่ Strength คือคุณกับเขาเจอกันมาหลายรอบแล้ว แล้วรอบนี้ก็จะมาเจอกัน ตอนที่ทั้งคู่มาบรรจบกันเหมือน infinity อะ มันจะมีพลังงานเหมือนกับว่า เป็น divine timing เป็นพลังงานที่คุณก็ powerful และไม่ง้อขอตื้อความรักทรงพลัง เป็นพลังงานที่เขาก็ประสบความสำเร็จและทรงพลัง แล้วเขาจะมีกุศโลบายหรือมีแผนการที่เข้ามาในชีวิตคุณแบบแยบยลที่สุด คุณจะเป็นเหมือนนางพญาที่จัดการเขาได้อะเป็นผู้นำในความสัมพันธ์หรือว่าข่มเขาได้อะแต่เขาอะจะยอมจำนนและศิโรราบให้คุณ เจ้าป่าจะยอมจำนนและศิโรราบให้คุณ